สวัสดีค่ะ เปิดฟ้าสวรรค์วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องการครอบครองบทที่ สาม ข้อท่องจำ สติปัญญาเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ฉะนั้นจงได้สติปัญญาและพร้อมกับทุกสิ่งที่เจ้าได้นั้น จงได้ความเข้าใจ สุภาษิตบทที่ สี่ ข้อที่ เจ็ด อ่านเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ สามสิบสี่ ข้อที่ เก้าอ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีหนึ่งซามูเอลบทที่ สิบสองถึงสิบสี่ เนื้อหา วันนี้เราจะพิจารณาเรื่องของการครอบครองต่อไป คราวนี้เรากำลังดูรูปแบบการปกครองด้วยสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า ซึ่งเป็นการประยุกต์ใช้ความรู้ของพระเจ้าอย่างถูกต้อง หัวข้อท่องจำของเราได้กล่าวถึงสติปัญญาเป็นหลัก สุภาษิตบทที่ สี่ ข้อที่ เจ็ด เหตุใดปัญญาจึงมีความสำคัญและสัมพันธ์กับการครอบครองหรือพระคัมภีร์กล่าวว่าด้วยว่าสติปัญญาเป็นเครื่องป้องกัน และเงินก็เป็นเครื่องป้องกัน แต่ความดีเลิศของความรู้คือว่าสติปัญญาใช้ให้ชีวิตแก่คนเหล่านั้นที่มีสติปัญญานั้น ปัญญาจารย์บทที่ เจ็ด ข้อที่ สิบสอง พระคัมภีร์กล่าวเพิ่มเติมว่า สติปัญญาทำให้คนที่มีสติปัญญาแข็งแรงขึ้น มากกว่าคนมีอำนาจใหญ่โตสิบคนที่อยู่ในนครปัญญาจารย์บทที่ เจ็ด ข้อที่ สิบเก้า นอกจากนี้พระคัมภีร์กล่าวว่า คนรับใช้ที่มีสติปัญญาจะปกครองเหนือบุตรชายที่ทำให้เกิดความละอาย และจะได้ส่วนแบ่งมรดกท่ามกลางพวกพี่น้อง สุภาษิตบทที่ สิบเจ็ด ข้อที่ สอง เคล็ดลับอย่างหนึ่งในการเลือกโยชูวาให้เป็นผู้สืบทอดของโมเสสคือสติปัญญา ตามเนื้อหาของเราสำหรับวันนี้ เขาได้รับสติปัญญานี้ที่ทำให้เขามีอำนาจเหนือกว่าได้อย่างไรหรือ ข้อความเดียวกันนี้เผยให้เห็นว่าบรรพบุรุษของโยชูวาโมเสสวางมือเหนือศีรษะเขากล่าวอีกนัยหนึ่ง คือมีการถ่ายโอนการเจิมเพื่อสติปัญญา จากโมเสสไปยังโยชูวาได้มีบทเรียนหนึ่งในข้อนี้ โยชูวารับใช้เจ้านายอย่างสุดใจและเขาได้สิ่งที่แม้แต่ผู้อาวุโสของอิสราเอลก็ไม่สามารถได้รับ นั่นคือสติปัญญา ซึ่งทำให้เขามีอำนาจเหนือกว่าเมื่อลูกหลานของอิสราเอลได้เชื่อฟังเขา โยชูวาบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งได้กำหนดความจริงว่า โยชูวารับใช้โมเสสอย่างแท้จริง ปัญหาของผู้ติดตามในยุคนี้คือ พวกเขาไม่พร้อมที่จะรับใช้ด้วยใจจริง น่าเสียดายที่นักวิชาการและวิทยากรได้มีการสร้างแรงบันดาลใจ โดยเน้นย้ำหลักการของการเป็นผู้นำมากเกินไป เพียงเพื่อจะละทิ้งหลักการของผู้ติดตามไว้เบื้องหลัง ความจริงก็คือ ท่านไม่สามารถเป็นผู้นำที่ดีได้ หากปราศจากการเป็นผู้ตามที่ดีเสียก่อน โยชูวาเป็นผู้ตามที่ดี เป็นผู้รับใช้ และเป็นลูกมือฝึกงานที่มีความขยัน ในโรงเรียนของการเป็นผู้นำ ดังนั้นเขาเองจึงมีอำนาจที่เหนือกว่า ท่านที่รัก หากท่านต้องการครอบครอง ท่านต้องเต็มไปด้วยสติปัญญาอันสูงส่ง นี่คือเหตุผลที่พระคัมภีร์กล่าวว่า สติปัญญานั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ สิ่งนี้เป็นไปได้โดยการศึกษาพระคัมภีร์ในทุกวัน ในขณะที่ท่านศึกษาพระวจนะของพระเจ้า พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงเปิดเผยสิ่งมหัศจรรย์แก่ท่าน สดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ข้อที่ สิบ หัวข้อประเด็นสำคัญ จงวาดแผนในการปฏิบัติ เพื่อเพิ่มพูนสติปัญญา โดยการวางแผนการอ่านพระคัมภีร์ในแต่ละวัน เพื่อให้ได้รับข้อคิดทางฝ่ายวิญญาณ หากทำได้อย่างนี้ในหนึ่งปี นี่จะเป็นสิ่งที่ช่วยเหลือท่านได้เป็นอย่างดี ที่มาเปิดฟ้าสวรรค์ ผู้เขียนสบ อี เอ อเดโบเย จัดทำโดยคริสตจักรแห่งการทรงไถ่คริสเตียนของพระเจ้า